สวัสดีค่ะ saypan ค่ะ Sp saypan ค่ะ หรือว่าป่านศรีชะนีมีของนะคะ วันนี้นะคะมาด้วยหน้าตาที่เหนื่อยล้ามากนะคะ เพราะว่าตอนนี้เกือบเกือบตีหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าเคยสัญญาไว้กับแฟนเพจไว้นะคะว่า จะมีคลิปแบบว่าล้างหน้าใช้เครื่องสำอางอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะโอเค ตอนนี้ก็หน้าเต็มนะคะ หน้าเต็ม เราจะเริ่มทีละอย่างกันดึงขนตาค่ะ <laughs> เธอแค่ดึงขนตาหน้าฉันก็เปลี่ยนแล้วฉันยังอายเลยว่ะ <laughs> ทีละข้างนะคะ โอ้โห ความจริงเริ่มปรากฏ <laughs> อย่าตกใจนะคะท่านผู้ชม ส่วนสำลีที่ป่านใช้นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสำลีรุ่นที่คนเขาแบบว่าไม่ค่อยจะนิยมอะไรกันมากนะคะ แต่ว่า คือเราอะ ใช้มาตลอดไงใช้มาตั้งแต่ตอนประมาณปีหนึ่งอะไรเงี้ย ด้วยความที่แบบถุงมันใหญ่เว้ยแล้วก็งบ เออ แล้วแบบใช้ไปใช้มาก็ติด ก็คือสรุปแล้วก็คือก็ใช้อันนี้นะคะ แต่ว่าคนส่วนมากเนี่ยเขาจะนิยมกันอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นรุ่นที่แบบเป็นกล่องแบบลิดของลิดขอบอะไรกันนี้ แต่ว่าเราใช้แล้วเราติดอันนี้ไง ก็จะใช้สำลีอันนี้นะคะ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยการล้างตาโดยปกติของป่าเนี่ยปาจะใช้คัสสัน หรือเป็น baby oil นะคะอย่างนี้นะแต่บางครั้ง พวกมัสคาร่าอะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบว่าทำเพื่อกันน้ำกันเหงื่อกันมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ baby oil อย่างเดียวมันอาจจะเอาไม่อยู่อ่ะเออ เราก็จะต้องหา eye eye remover ที่เป็นตัวช่วยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมีตัวช่วยอยู่สองตัวนะคะ ตัวนี้เป็น อี ทู ดี นะคะ Lip and Eye ซื้อมา หนึ่งร้อยสิบห้า บาทนะคะ ร้านเจ๊หมวย Beauty Shop แต่ถ้าเกิดว่าไปซื้อในช็อปนะคะ ก็อาจจะแพงมากกว่านี้นะคะ ขอแอบหยิบตัวนี้อีกตัวหนึ่ง นะคะ ตัวนี้เป็น Maybelline Makeup Remover นะคะ อันนี้เป็นขนาดพกพาน่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ บาทอะไรประมาณนี้ปั่นจำไม่ได้นะคะ ค่ะ วันนี้ใช้อะไรดี เอาอะไรดีซ้ายขวา เอา Maybelline ดีกว่า นี่ค่ะ มันก็จะเป็นสองชั้นอย่างนี้นะ ก็เขย่า เขย่า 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 ส่วนมากสำลีที่ใช้นะคะ อันนี้คือมันบางมากไง คือแบบบางคนเขาก็จะเอาไปล้างเล็บ เช็ดหู เช็ดตาอะไรก็ว่านไปนะ แต่เราเอามาล้างเครื่องสำอาง นะคะ เขย่าเสร็จปุ๊บ ก็เทชุ่มๆกันไป นะสองแผ่น ส่วนมากปันจะเริ่มที่คิ้วก่อนนะคะ ปาดมันลงไป ชัดๆ โอ้ยอยากอายดิ อยากอาย อยากอาย ภาษาโคราชนะคะ แปลว่าเขินมาก <laughs> ไปแล้วค่ะ คิ้วหนึ่งข้าง นะคะ ลามมาด้วยที่ตา ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ก็ค่อยๆปาดอย่างนี้นะคะ ค่อยๆปาดลงไป พยายามจะไม่ขยี้เพราะว่ากลัวตีนนะคะ ตีนกาประทับลงที่บนหน้านั่นก็จะบอกถึงอายุที่ ใกล้เลขสามของเรานะคะ ก็จะกลายเป็นชนีชราภาพก็ว่ากันไป โอเค สำลีเป็นอย่างนี้ใช่ไหม คือปกติบางคนเขาจะชอบใช้ cotton bud เออแต่เราไม่ใช้ เราชอบเอาสำลีมานะคะ แล้วก็หมุนเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ นี่ เอาปลายแหลมๆนะคะ มาเช็ดตรง inner liner แทน นะคะ เพราะว่าไม่อยากใช้ cotton bud ค่ะเปลือง <laughs> เนี่ยค่ะเวลาเช็ดเนี่ยก็ดึงหนังตาลงมานะคะ แหกมันลงมา แล้วก็ค่อยๆเช็ด เพราะว่าถ้าเรา ขยี้มันตึ๊กตึ๊กตึ๊กโดยตรงเนี่ยก็คือเอ่อตัว eye remover บางตัวนะคะ จะมีส่วนผสมทำให้มันเอ่อ ระคายเคืองตา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะเช็ดแล้วก็ ทำอะไรที่มันแบบระวังมากกว่านี้ เนี่ยนะ ก็พยายามเช็ดอย่างเบามือนะ ก็เสียงเป็นเป็ดหน่อยนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าวันนี้ ตอนนี้ตีหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ เหนื่อยมากจะบอกให้ สภาพย่ำแย่มาก เนี่ยค่ะ เช็ดออกมาแล้ว เดี๋ยวขอเช็คนิดนึงสะอาดยัง ถ้ายังไม่สะอาดนะคะ ก็เทมันลงไปอีก เทมัน ลงไป อีก โอเค แล้วก็มาดูนะคะว่าตรงไหนมันยังไม่สะอาด ส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับพวกมัสคาร่ามากกว่านะ ที่มันเช็ดออกยากๆนะ ก็ค่อยๆถูอย่างเบามือ ค่อยๆนะ เดี๋ยวตีนมาค่ะ โอเค เช็ดเช็ด ความจริงเริ่มเปิดเผยนะคะ เป็นชะนีที่หมวยมาก ตาเล็กมากอะเธออายว่ะ แต่ก็เราก็เห็นหน้าสดกันบ่อยแล้วเนาะ อย่าไปอายเลย รุ่นนี้แล้วนะคะ
เฮฟวี่เวท
โอเค ตาสะอาดแล้วนะคะ ส่วนตัว cleansing นะคะ จริงๆอ่ะใช้บ่อยที่สุดเนี่ย ที่ซื้อซ้ำจริงๆเนี่ยมีทั้งหมดสองตัวนะคะตัวแรกคือตัว bifesta นะคะอีกตัวหนึ่งก็คือ bioderma นะคะสองตัวนี้ดังอยู่แล้วนะคะ เอ่อทำไมถึงไม่ชอบใช้ตัวที่เป็น cleansing oil ชอบมีคนถามนะคะเพราะว่าปันเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับ cleansing oil เลย ตรงที่ว่า พอมันเป็น oil แล้วเนี่ย ถ้าเรานวดหรือล้างไม่สะอาด นี่เป็นสิวอุดตันเลยเออ <laughs> คือแบบยิ่งใช้ยิ่งเป็นสิวอุดตันก็เลยแบบไม่เข้าใจอะไรเงี้ยค่ะจนจนแบบว่าอีตัวเนี้ยเข้ามาในประเทศไทยนะคะก็เลยได้ใช้ หน้าก็เลยหายเป็นสิวอุดตันแล้วก็ดีขึ้นนะคะส่วนตัวนี้นะคะ เริ่มแรกเลยเนี่ยมีคนซื้อมาฝากจากต่างประเทศเพราะว่าลำพังให้ตัวเองเนี่ยเดินเข้าไปซื้อในวสันต์เนี่ยฝันค่ะ <laughs> ไม่มีทางเพราะมันแพงเธอมันแพงนะคะเพราะฉะนั้นที่ใช้หลักๆเลยจริงๆนะคะก็คือจะมีสองตัวนี้ถามว่า ถ้ามีงบอ่ะ แล้วไม่ชอบตัวนี้ก็ซื้อตัวนี้ก็ได้เออแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ของถูกและดีก็คือตัว bifesta ก็ดีนะคะแต่ว่าบางคนแพ้ไงถ้าแพ้ปุ๊บเนี่ย ตัวที่แนะนำอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือจะเป็น สองตัวนี้นะคะดูจากสภาพ นะคะตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นของวสันต์นะคะชื่อ Derma Action Plus มีทั้งหมดสามสี แต่ว่าพอดีป่าน หยิบสีนี้มาสีเขียวมาลองนะคะก็โอเคค่ะตัวนี้นะคะเขาบอกว่าจะไม่มีน้ำหอม oil free แอลกอฮอล์ free paraben free ก็คือสารกันเสียนะคะไม่มีนะคะตัวนี้ก็คือจะเป็นของ โปรเมดนะคะ ตัวนี้สองตัวนี้ราคาใกล้ๆกันตัวนี้จะประมาณเกือบเกือบสามร้อยนะคะส่วนตัวนี้ก็จะประมาณ จำไม่ได้ว่ะสองสามร้อยกว่าบาทประมาณนี้แหละค่ะไม่เกินนี้เพราะว่าส่วนตัวแล้วเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยใช้อะไรแบบแพงสักเท่าไหร่นะคะเป็นชะนีชอบของถูกและดีอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ว่าส่วนตัวแล้วนะคะที่รีวิวไปนะคะคนจะชอบตัวนี้มากกว่านะคะคือถ้าเกิดว่าแพ้ bioderma หรือ bifesta เนี่ย Derma Action ก็เป็นคำตอบที่ดีนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยรู้สึกว่าใช้ตัวนี้เนี่ยเราจะจะอาจจะมีอาการแสบหน้าหรืออะไรก็ตามนะคะแต่เราก็รู้สึกว่ามันก็คล้ายๆกันเพราะว่าหน้าเราเป็นคนที่ ไม่ค่อยแพ้อะไรอ่ะเออนะคะกลับมาที่สองตัวนี้นะคะ คือส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้สึกว่า อี bifesta เนี่ยค่ะใช้แล้วเนี่ยหน้ามันจะเอียดมากกว่าไม่ว่าจะสูตรผิวแห้งผิวมันผิวผสมเออแล้วยิ่งแบบว่าสูตรแบบสำหรับผิวมันหรือผิวหรือผิวผสมอะไรเทือกเนี้ยนะคะคือแบบใช้แล้วแบบรู้สึกหน้าเอียดมากแต่มันก็สะอาดดีอ่าแล้วก็ที่สำคัญคือมันถูกก็คือสามารถแบบหยิบซื้อได้เลยไม่ต้องคิดมากอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือถ้าเกิดจะซื้อจริงๆนะคะคือแบบ คือไม่ซื้อในวสันต์นะเอางี้ดีกว่า คือส่วนมากจะฝากเขาหิ้วอะไรก็ว่ากันไปนะก็ประมาณห้าร้อยหกร้อยอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าซื้อในวสันต์เนี่ยอีตัวนี้ก็ประมาณพันกว่าบาทนะแพงเปลืองค่ะดูปากเปลือง <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราใช้ bifesta กันนะคะ คือ เป็นคนที่แบบว่าให้ความสำคัญกับการเช็ดเครื่องสำอางมากๆเลยนะคะสำลีของเรา เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการเช็ดเครื่องสำอางมากๆเลยนะคะซึ่งอุ้ย จะใช้ประมาณสี่แผ่นนะคะสี่แผ่น หนึ่งสองสามสี่แผ่น คือจริงๆแล้วอ่ะที่ชอบอีสำลียี่ห้อเนี่ยที่แบบใครๆก็ว่ามันกากนะคะ <laughs> คือที่ชอบเนี่ยคือเพราะว่ามันบางไงคือสำลีบางยี่ห้อคือแบบมันหนามากเลยแล้วก็เราก็รู้สึกว่ามันเปลืองอ่ะเออแล้วเราก็เลยคิดว่าเอออีนี่แหละก็ดีแล้วสำหรับเรานะคะ ก็ บีบอย่างนี้นะคะ บีบเข้าไป คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณไม่อยากเป็นสิวนะคุณไม่ต้องกลัวมันเปลืองหรอกพูดเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าค่ารักษาสิวมันแพงมากกว่าค่า cleansing นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะให้ความสำคัญกับ cleansing นะคะ ก็จับจับมันบีบๆอย่างนี้อุ้ยมือฉันเปื้อนนะอาย นะคะ แผ่นที่หนึ่งนะคะเช็ดเลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ไม่ค่อยจะต่างอะไรมากสองข้างนี้เพราะว่าเราเป็นชะนีโบกไม่มาก นี่ขนาดโบกไม่มากแล้วนะคะ ด้านแรกก็ ใช้ได้เหมือนกัน นะ โอเค คือบางคนอ่ะเขาชอบเช็ดอย่างเงี้ยอย่านะเธอหน้าเหี่ยวไม่ไหวค่ะไม่ไหวค่อยๆเช็ดค่ะแล้วก็เช็ดขึ้นอย่างนี้นะคะเหมือนตอนทาครีม อ่าค่อยๆเช็ด คือป่านอ่ะจะใช้แบบว่า ด้านหนึ่งเนี่ยใช้ครั้งหนึ่งนะคะ เอ้ยใช้รอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย สำลีทั้งหมดสี่แผ่นนะเราจะเช็ดหน้าได้ทั้งหมดแปดรอบ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันคิดว่ามันจะต้องสะอาดมากๆนะ นี่ค่ะ หน้าหลัง เอ บี นะ
เคค่ะสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ
แปดรอบ แล้วก็ส่วนเรื่องโฟมล้างหน้านะคะ คือป่านจะไม่ใช้โฟมล้างหน้า แต่ว่าป่านจะใช้ตัว acne aid ไปเลยนะคะ ก็คือ acne aid เดี๋ยวจะใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ซึ่งตั้งแต่ใช้ acne aid มาเนี่ย แล้วก็ มันเหมือนกับเราแบบว่า แทบจะไม่เป็นสิวเลยอะสิวอุดตันสิวอะไรเงี้ยไม่มีอะน้อยอะค่ะ นอกจากจะแบบแพ้ครีมหรือว่าแพ้พวกครีมรองพื้นจริงๆ ถึงแบบจะเป็นสิวนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการล้างหน้ากันนะคะ โอเคค่ะ เรามาล้างหน้ากันนะคะ สภาพหน้าเริ่มแบบไม่ไหวแล้วนะเพราะว่าง่วงมาก ก็จะมี acne aid นะคะ กับฝักบัวของเรา คือถามว่า ทำไมฉันถึงไม่ชอบแบบควักเอาน้ำล้างหน้า เพราะว่าอะไรเหรอ เพราะว่าถ้าเกิดเอาน้ำควักอะคือแบบฉันรู้สึกว่ามันไม่สะอาดเว้ย ล้างหน้าตามแนวขงแนวขนเลยฉันไม่รู้เรื่องหรอก ก็รู้แต่ว่า acne aid กับ ฝักบัวของเรานะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็ เปิดน้ำนะคะฟาดหน้าก่อน แล้วก็บีบนะ acne aid เทลงบนฝ่ามือนะ ประมาณ เท่าประมาณเหรียญประมาณเหรียญสิบ เนี่ย โอเคประมาณเนี้ย เสร็จนะก็ ถูลงไปนะ คือรู้สึกว่าต้องนวดอ่ะ เออ เนี่ยค่อยๆถู นวดเป็นวงกลมนะคะ นวดหน้าไปในตัว เห็นไหมคะ มันก็จะไม่มีฟอง โอเค แสบตา ฉันรันทดมากเลยเธอรู้หรือเปล่า แล้วก็เนี่ยฝักบัวของเรานะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะไม่สะอาดนะคะ เพราะว่า ฝักบัวของเรา สะอาดแน่นอนค่ะ มันก็จะล้างน้ำเปล่าประมาณ สองถึงสามรอบนะคะ แล้วก็อาบน้ำไปเลยนะคะ แต่ก็คงจะไม่มี how to ตอนอาบน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ขอบคุณนะคะที่ติดตามเมาท์มอย <laughs> เสียงดังมากไม่ได้แม่นอนแล้วค่ะ อันนี้อยู่ห้องน้ำชั้นสอง